สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุคูสุคนเบิดสุมองสุบอนเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องแม่ต้าย่างออกกำลังกายเนาะย่างมา มาพอผลไม้ป่าพี่น้อง สุกแด้กำลังสุกเนาะเขาเจ้าเอิ้นมากเบกเบอรี่บ่ แม่ต้าหันเอิ้นมากฟาร์มบัวหรือว่ามากเมียกเนาะพี่น้องเนาะแม่ต้าจะให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ อืมกะลาอยู่เด้อพี่น้อง เก็บกินได้เลยแหละพี่น้อง เห็นบ่พี่น้องอืม เห็นบ่ เนี่ยพี่น้องเป็นพัวอยู่เนาะพี่น้องเนาะเห็นบ่ อืม นี่ นี่แหละพี่น้องเห็นบ่นี่อืม อืมพี่น้องกำลังสุกพี่น้องเออเห็นบ่หน่วยบ่ใหญ่แต่ก็แซ่บได้พี่น้องเห็นบ่นี่อืม เห็นบ่อืม พี่น้องเนาะเห็นบ่ เป็นพัวเป็นพัวอยู่พี่น้องเป็นตาสะอ่อนนะเห็นบ่ เก็บไปกินเก็บไปเฮ็ดขนมนี่พัวนี่ใหญ่พี่น้องนี่มากนี่ใหญ่ๆเห็นบ่จักเฮ็ดหรือบ่แม่ต้ากับอันน่ะแสงแดดมันย้อนอันน่ะใส่แว่นแม่ต้าก็เลยซับปนคนเลไปเลย นี่พี่น้องพัวนี่ก็ได้ เห็นบ่นี่พี่น้องเอ๋ย เห็นบ่โอ้ยแสงแดดย้อนอีเละพี่น้องเห็นบ่ คักเนาะพี่น้องเนาะเห็นบ่ เป็นพัวเป็นพัวอยู่ ผลไม้ป่าพี่น้องบ่มีของไผบ่มีเจ้าของพี่น้อง เก็บกินได้ตามสบายใจพี่น้องเอ๋ยพุ่นนะตาสอนให้แม่ต้ารถมักมัก นะคักเนาะพี่น้องเห็นบ่ คักอีหลีนี่ฮะ เห็นบ่อืม เห็นบ่พี่น้องจ๋า อืม อืม อยู่นี่ก็เต็มเลยพี่น้องกำลังสุกเห็นบ่เห็นอยู่บ่พี่น้องนี่ เห็นบ่พี่น้องอุ้ยตายอุ้ยเห็นบ่พี่น้องจ๋าพุ่นเนาะ เห็นบ่พุ่น ก็มันสุกแล้วพี่น้องเอ้ยเห็นบ่ แต่แม่ต้าก็ยื้อบ่ถึงดอกพี่น้องมันมันอยู่สูงแดดเนาะ มันบ่พี่น้องจ๋า หลายอยู่บ่พี่น้อง นี่ตัวนี้โอ้ยตัวนี้แห้งหลายแห้งคักพี่น้องเอ้ยพุ่นเนาะ อือ เห็นบ่พี่น้อง นั่นแหละ ไปย่างกันต่อพี่น้องเอ้ย แดดฮ้อนๆก็ย่างต่อได้พี่น้องสี่โมงแรงแล้วตอนนี้ ย่างตามให้ตามทุ่งนาแหละตามป่าองุ่นแหละพี่น้อง อืม ย่างลิ้นกันต่อพี่น้องเอ้ย กองแม่ต้าก็คือเป็นสีเงี้ยงๆบ่จังได๋ นั่นแหละทุ่งไร่ทุ่งนาบรรยากาศ ลูกสาวให้เว้าให้แม่อยู่ ลูกสาวแม่ต้า เพิ่นว่าแม่เอ้ยอย่าแข่งแดดหลายมาแม่หันแห้งดำแห้งเขียวแหละเพิ่นว่า <laughs> กายดำจนเขียวเพิ่นก็คือกันแหละบอกแต่แม่เอา สะอาดเนาะพี่น้องงามๆมากกระแซงกระเจ้านะเป็นพัวเป็นพัวอยู่แม่ต้าสะอาดแห้งได้พี่น้องเอ้ยงามแห้ง ย่างลิ้น ตามทงไห้ทงนาเด้อแม่ต้าแกล้งกล้องไว้ก็ขอโทษขออภัย อืม ย่างลิ้น ชมวิวไปนำกัน อยู่บ้านนอกบ้านนาแหละพี่น้องเอ้ย ทงไร่ทงนาป้าตัวผัวหมักไข่แซงก็เจ้าเป็นตาสะออดเนาะเบิ่งแม่ตาสิย่างไปเบิ่งก่อน เป็นตาสะออดเด้พี่น้อง เนาะ สะออดคัก อืม บอกพี่น้องบ่นั้นไปได้มากมันอยากแห้งๆน่ะเนาะพี่น้องเห็นบ่ มากมันอยากแห้งๆจะเป็นไปได้มันเนาะ เห็นบ่พี่น้องป้าตัวผัวใหญ่อีหลีเนาะพี่น้องมึงไหม มากแข็งๆพี่น้อง แม่ตาบ่กล้าเก็บกินได้ยันมันอันนั้นยันเพิ่นใส่ยา ไปย่างต่อพี่น้องเอ้ย ตรงนั้นแม่ตาย่างมาเห็นกวางเห็นฟานนะฟานแม่ลูกอ่อน ป้าโตพี่น้องเบิ่งซอยกันเลยนะเป็นโงนเป็นโงน มึงดูนี่พี่น้อง สะออดเนาะมึงไหม เคยแซงเขาเจ้านะมึงเลย เป็นพัวอยู่ คักอลีพี่น้องคุณเนาะ คุณ อมขนมนำได้ยังไม่ตาก็ได้ อมขนมห่อน ไปย่างแบบนี้พี่น้องเอ้ย ตั้งใจย่างได้แบบนี้ บ่นไม่ตามาย่างลิ้นกับประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ยมีแต่แบบสิแหละไปบันไดก็บ่ได้มีแต่ทงไห้ทงนาแบบสิแหละพี่น้องย่าง ตามทงไห้ทงนาตามไร่องุ่นนี่แหละ เห็นบอกเขาเจ้าเฮ็ดคักเนาะพี่น้องสะอาด สะอาดสะอื้นสะวะสะเวยดี แม่ตาย่างมานั่นก็กวางไม่รู้ออดอยู่นี่แหละจะกวางบ่จักฟาดแม่ตาก็ยันฟาดละก่อน ยามคนเงียบๆเพิ่นออกมาเด้ เห็นแต่สองแม่ลูกแล้วบ่เห็นตัวอื่นดอก ตัวน้อยกับตัวใหญ่สองแม่ลูกเขาเจ้าแหละ นี่แหละสวนองุ่นเขาเจ้าสวนมาไข่แซงเขาเจ้าก็ได้พี่น้อง เขาเจ้าก็เฮ็ดเก่งอีหลีเนาะพี่น้องเนาะสะอาดเบิดเขาเจ้าเฮ็ดนะ อืม หญ้าก็บ่ให้ขึ้น ก็ว่านพืชอีกได้หันพี่น้องจักเพิ่นว่านหยังตาก็บ่จักเด้อพี่น้องเด้อ จะเสียหญ้าแบบสินะ คักๆเด้อ อ้าวมันหยังล่ะบ่ คนย่างคือกันบ่ แม่ตากับแว่นตากับเบิ่งไก่กะนั่นพี่น้องเอ้ย เสียแสงตาแห้งได้แม่ตาก็ได้ไปหาหมอโอ้หลุดลงหลาย ไปหาหมอสองสามมื้อผ่านมาฮะ หลุดลงแห้งได้บางทีก็อาจจะได้ไปลอกแม่ตาหันพี่น้องเอ้ยลอกตา นี่แหละพี่น้องมาเบื้องนี้ เห็นบ่ พูดแม่ตาย่างมากะไก่เติบได้เห็นบ่พี่น้อง มันแม่ตาย่างมามันแม่ตาแกงกองไว้ก็ขอโทษขออภัย หลายๆพ่อแม่พี่น้องก็ได้เนาะ นั่นแหละพี่น้องพูด คักบ่งามบ่ โอ้ฮ้อนขนาดพี่น้องแดดมกเท่าหักฮ้อนหลายพี่น้องเอ้ยเนาะ ฮ้อนแห้ง ไป ย่างกันต่อพี่น้อง เนี่ย นี่คือบรรยากาศทงไฮ่ทงนาที่ประเทศฝรั่งเศสเด้อพี่น้องเด้ออยู่บ่อนแม่ตาอยู่อยู่บ้านนอกบ้านนา บ่อนอื่นแม่ตาก็บ่ได้ไปก็บ่ได้เห็นดอกอาจจะบ่คือบ่อนแม่ตาอยู่ก็มีเนาะพี่น้องเนาะ หลังมองหลังบ่อนก็บ่คือกันเนาะแต่แม่ตาสิละทำกลางบ่อนแม่ตาอยู่ก็ได้พี่น้องเอ๋ย อืม อืม ตัวนี้เขาเจ้าบ่ได้นั่นบ่ได้ดุดเขาเจ้าปล่อยเป็นธรรมชาติเลย บ่ได้ดุดบ่ได้ไถเห็นบ่ อืม โอ้สะอดได้มาไข่แซงนี่จะเป็นแม่ตาสะอดคัก สะอดงาม เป็นพัวเป็นพัวอยู่พุ่นนะ เห็นบ่พี่น้อง มักตั้งแต่ใบมันแห้งเนาะพี่น้องว่าบ่ใบมันตายนะเป็นหยัง เห็นน้ำมันฮ้อนหลายบ่เนาะย่านเป็นน้ำมันฮ้อนหลาย บ่สะอดแม่ตา เป็นพัวเป็นพัวอยู่ ป้าตัวพัวใหญ่ใหญ่ อุ้ยแสงนี่แห้งใหญ่คักพี่น้องเอ้ย นะ ตรงนี้นี่เป็นโงนสะอดเด้พุ่นนะ เห็นน้ำกันบ่พี่น้องพุ่นนะสะอดคักเนาะพี่น้องพุ่น ดูเลี้ยวไปพุ่นพี่น้องเอ้ย คักอะไร สะอดเด้พุ่นนะ พวงนี้ก็ได้พวงนี้ก็ได้พี่น้องดูฮะ อ่อนโตนอยู่พุ่น จะเป็นใครเจ้าเก่งจะเป็นใครเจ้าเฮ็ดได้เฮ็ดดีอีหลีเนาะพี่น้อง อ้าโถพี่น้องเอ้ย อืม ดูนี่พี่น้องจ๋าพุ่นนะ คักบ่พี่น้องเอ้ยพุ่น เป็นพัวบักใหญ่บักใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ เห็นบ่คักบ่พี่น้องเนาะ คักขนาดเลยพี่น้องเอ้ยพุ่น อืม อืม โอ้คัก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 พี่น้องเอ้ย อืม พุ่นนะ เนาะพี่น้องพัวได้ก็ได้พุ่นนะพัวบักใหญ่บักใหญ่ ย่างโต สะอดได้แม่ตาเป็นพัวเป็นพวงใหญ่คักอีหลี หักบ่เห็ดมากไอ้แสงดำหลายได้พี่น้องสีดำบ่มีหลายมีแต่สีเขียวไปสิละ หลายสีเขียว สีดำมีน้อยเดียว อืม คักเนาะพี่น้องเนาะสะอ่อน โอ้ฮ้อนขนาดพี่น้องเอ้ย อืมอ้าตัวสะอ่อนได้เข้านี่อีกพี่น้องเบิ่งนี่อีก สะอ่อนแห้ง แม่ตาสะอ่อนนะขึ้นใจเห็นเป็นพวงแบบนี้นะพี่น้องบ่เบิ่งได้นี่ เห็นบ่ ตัวนี้ก็พาดหัวอยู่เห็นบ่พี่น้อง คักอีหลีเนาะพี่น้องเนาะ เห็นแล้วก็ขึ้นใจได้แม่ตาเห็นบ่ พี่น้องเอ้ย ไปไปกันโตพี่น้องจ๋า โอ้ฮ้อนฮ้อน สะโอดเด้พี่น้องเอ้ย เป็นพัวเป็นพวงอยู่ โอ้ทางนี้งามมากใหญ่เว้ยพี่น้องเอ้ย มากใหญ่ดี มากใหญ่โอ้ยสนห่มพี่น้องฮ้อน ฮ้อนแห้ง ฮ้อนหลายพอย่างมา ว่าสิบ่ฮ้อนก็ฮ้อนได้อพี่น้องเอ้ยฮ้อนฮ้อนแดดก็ได้ ว่าสิอันนั้น แม่ตาคือดอกสิบ่ฮ้อนหลายปานนี้นะพี่น้องฮ้อนแห้งเนาะ ย่างขึ้นไปพุ่นแหละพี่น้อง แว่นตาแม่ตานี่เบิ่งบ่เห็นหยังเลยพี่น้องเอ้ยมืดตึ๊บ โอ้ย เบิ่งบ่เห็นหยังเลยพี่น้องจ๋ามืดคัก ไปย่างกันโตะพี่น้องเอ้ย ดำเท่าใดแห้งมาแข่งแดดแห้งเขียวตื้มเลยพี่น้องเอ้ย เมื่อวานนี้ไปกินข้าว <laughs> ลูกสาวกับหมู่ว่าโอ้เขียวเท่าใดแห้งใส่สุดเขียวแห้งเขียวตื้มเนาะว่าซั่น จะเฮ็ดจังไดเนาะแนวมันดำเนาะพี่น้องเนาะเนี่ยเฮาคนขี้ดำคนขี้ลายก็แบบนี้แหละเนาะสิเฮ็ดจังไดเนาะพี่น้องตามธรรมชาติเฮานี่ล่ะ อืม เอาสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังดอกพี่น้อง ออกมาย่างลิ้น แข่งแดด ออกกำลังกายพี่น้องเอ้ย ท้ายคลิปนี้แม่ตาก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีพอกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ นี่ ไปละพี่น้องบายบายสบายดี